สวัสดีครับนะนะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ดเนาะ ครับณอ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้ครับ ตอนนี้เลือดเหลว สี่จุดห้า อยู่สองกันครับ มากับนานกครับ เราก็จะวันนี้มีหน้าดินสามกันครับ กว้างละไว้ ลองดูครับ วันนี้จะมีผลงานให้ดูกันก่อนครับ เข้าไปห้ามพอดีอ่ะ
อืม
ดูดู อืมได้แล้ว มาแล้วครับปลาตัวแรกสตุก ปลาสตุกใสงามๆครับ
ตอบงามเงา
มาแล้วครับ <laughs> สวยสวยๆครับ
อุ้ยดอกนี้งามเว้ย
มาแล้วครับ อุ้ยอ๋อนึกว่าปลานิลมาใจเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ดอกนี้ไหลงามนะ
ไซส์งามๆปลาสโตก นะนอน
พี่ผีเข้าบ้านต้องถามเลยต้องถามจะพลิกมาแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นเฮานะเนาะ
เออรับโอ้โดน
อ
โอ้ย
ื ม ไซส์งามๆอีกแล้วครับท่าน ได้แต่ปลาสโตก
นี่หนึ่งหมด <laughs> ติดปากเลยอะ
ปลานิลอมใจ <laughs> สตก ไซส์งามๆครับ มาอีกแล้ว
ก็ให้ปนินเหรอ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห้
โอ
ครับ ตอนนี้กับบ่ายโมงนะครับ อากาศมีเรื่อยๆครับ
เอาไป
แต่เป็นป่าน้อย
ง่าย
เราจะมากินข้าวกันนะครับ
ห้าหกตัว
พักกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวก็มาเอาใหม่ครับฝนเพิ่ง ตกแล้วหยุด เดี๋ยวว่ากินข้าวเสร็จทำมาลุยกันต่อครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับ คราวที่แล้วเขาจะอยู่ตรงจุดนู้นครับมงแหลมๆเนาะครับ เนาะครับโซน ปลายๆตรงเนี้ยครับ แถวนี้ นก ไปละ
ซ้าย
ได้สายอยู่ครับได้สายอยู่ มาตอนเย็นครับ
สวิงก็เบิร์ด เยอะก่อน เยอะก่อนไม่มีเหรอ หมดอ่ะ
โอ้โดดโดดโดด
เอามาจะหมดอ่ะ เออ เอามาจะหมดอ่ะเจอไหม
นก กับ เออเออได้ มันตึก
อ๋อที่ที่ซบให้
ตะเพียน
ฮะ
ตะเพียน
นั่นเหรอ โอ้ตะเพียน โอ้ตะเพียนเบอร์
โอ
โอ้โห้
ว่าจมพิ้ว โอ้
ไอ้จะแม่นมันอะ
ตะเพียนไซส์งามๆครับโอ้โหไซส์
ไอ้ว่านะ
อือ
ไอ้ว่านะถ้าอย่าแม่นมันไอ้ที่ซอสาเจ้านะ
ดู ไซส์ห้าหกขีดตัวนั้นเนาะ
อืม
อืม ได้แล้วครับนั่งรอมาวันค่ำ รอบนี้เรามาอยู่ตั้งหน้าสันนะครับ มาทดสอบ ใหม่ๆมาลุ้นกันต่อครับ อือหือเต็มคาราเบล
นอนปนลากก็ขึ้นมาก็ลากลงไปผมลองมา
เต็มปากครับใส่งามๆ อือหือ
<laughs> ปลาน้อยสั่งมาแบงได้ไหม โดนอยู่เลย
นี่
ตัวใหญ่ว่ะ
ใส่งามๆ
ชุบชุบชุบอ่ะ
ถ้าไหลลงซุดเล่มกับไซอะ เกิงเล่มก็เอาละ แต่เลย นี่ไซส์งามๆ
นึกว่าตัวใหญ่ ตัวตัวใหญ่
ได้แล้วครับจมพิว ไซส์งามๆครับ หุยจ้องๆเนี่ย ถ้ามันมานะ อู้ มาแล้วครับ
แคบเอาบ่ใช่กับบ่
ไซส์งามๆ สตก
หลั่นหลั่นเก็บบ่เนี่ย ตายเนอะฮะไง
ยุ่งประเทศเลย
ไปเลยเลย ไปละ โอ้ โดนเหนือโอ้ติดปาก ถอนน้ำงามงาม เอามันเก่าลงไปเกี่ยวตายอ่ะ
ไซส์สวยๆครับ
ก็ไปซุดวิท
และแล้ว ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันครับ มาดู ผลงานของเราวันนี้ครับ
ปลาน้อย
แต่ป่าน้อยครับ ไม่เยอะครับ
ไม่ใช่ตัวน้อยเออตัวใหญ่ไม่มี
<laughs> รอบนี้น่าจะปล่อยครับ ปล่อยหมดเลย วันนี้ฝนค่อนข้างจะตกเยอะครับ หน้าดินนี่ป่ามาเอาเลยครับ หลิวมีแต่สโตก ป่าใหญ่ไม่เข้าครับ